ทึกเลย
เดี๋ยวซ้อนด้วยอ่ะ
ตึกไป
อืมช่วยกัน
สำหรับตอนที่มันมาจอดเลย
อาไปยืนข้างนอกด้วย ตอนแรก
มาแล้วเนี่ย เออมันกำลังยืนมองน่าจะกลับรถอยู่
เออเนี่ย
เนี่ยมาแล้ว
บันทึกเลย
อ้าวมีนอนมีคนนั่งข้างด้วย
มีเนี่ยมีคน
ลงมาคนเดียวไม่ใช่เหรอ
แสดงว่ามาสามคนหลังคนนึงนั่นไง
สองคนคนนี้ที่โดดขึ้นข้างหลังอ่ะ
นั่นไงนั่นไงนั่นไงนะ
อ๋อจ้ะ
อืม
โอ้มันเข้ามาไล่แทงเลยอ่ะ
ใส่ชุดตำรวจมาด้วย
ไอเจนล็อกคอ
ชุดอาสาปะ
ชุดอาสา
เออชุดอาสา
อ่ะ